ห้ามสโลว์
อย่า
เฮ้ย
เอ๊ะ
เดี๋ยวหน้าตาม
น้องจ๋า มึงกล้าเปล่า
และแล้ว
คุณหนูน้ำหน้า ใจหายหมดเลย
แหม
ทำเป็นสำออย
ไม่โดนซะหน่อยเลยไอ้เบล
ไม่โดนพ่อ ลุกขึ้นมา ลุกแล้ว
เฮ้ยอย่าไปยอมมันดิ
ระวังหลัง ไม่อยากอาย
พอดวงตุ๊กแก ทำเก่งนะมึงช่าง มานั่งเสียงจริงๆ ชอบมากนะเรื่องรักหญิง ชอบทำให้สิ่ง เสียหาย ที่ร้านฟ้าใส มึงไปทำซ่า ไปเสีย1,500เถิดไป ใช้ตังค์บ้าง
ไป
มาจ้าเหรอ
พี่มาช่วยนะ
อย่า มึงอย่ามาซ่าและก้าวมาห้าพระเอกสอนรามเดี๋ยวมึงจะเหลวมาเจอน้องเบลเดี๋ยวมึงต้องเสร็จน้ำตาต้องเล็ดลินลา
ชิบหาย มาถีบมึงทำไม
ว่าเหรอ
น้ำตาใครเล็กเนี่ย
น้ำตากูเนี่ยจุกไปหมดแล้ว ไอ้สอนรามไม่ยอมมาร้องแย่นี่มึง วิ่งแสทำตา ยืนใจละเหียมันให้ไปเสียหน้า นึกแล้วมันก็น่าเบื่อหน่ายมึงพูดเรื่อง1,500 ค่าหดหูถ้าเป็นไม่ลองเที่ยวดูจะได้
โอ้ ครับ
โอ้
เฮ้ย
ที่สุดเลย เข้ามา
ไปดูหลักก่อนล่ะ น้องไม่ตองเลย พอแล้ว
กูไปแล้วมีแต่เรื่องเจ็บตัว เอ๊ะ ขัดไปหมดแล้วกูเนี่ย ไม่ต้อง เป็นไงบ้าง ทำไมลงทุนจังเดี๋ยวเพิ่มค่าตัวให้
โอ้ ตั้งใจไปหน่อย
สวัสดีสิ
ตั้งใจชั่วไปหน่อย พี่สันติ ทำไมพี่มาช้านะคะพี่นัดฉันไว้ไม่ใช่เหรอทำไมผิดเวลาเล่า
นะ โถก้านตองพี่ไม่ได้มาช้าหรอกแต่พี่มาไม่ทันได้ตรงมันนะสิ พี่เป็นคนนัดก้านตองเอาไว้พี่จะผิดนัดได้ยังไง
ไม่ต้องมาพูดเลย
รู้หรือเปล่า เรื่องที่พี่จะบอก คือว่าเมื่อคืนนี้น่ะ พี่ฝันไม่ดีเลยพี่ฝันว่าฟันจะหักนี่คือคำโบราณที่เขาทักกันเอาไว้เขาบอกว่าจะเป็นการสูญเสียเลยทำให้พี่สันติเป็นห่วงแม่ตองกับพี่ราตรีที่รอพี่อยู่ที่บ้าน
พี่สันติ
พี่เนี่ยตั้งใจจะมาลาก้านตองกลับบ้านไปหาแม่ตองกับพี่ราตรีระหว่างนั้นน่ะพี่ก็ตั้งใจว่าจะทำงานเก็บเงินมาสู่ขอก้านตองแต่งงานกับพี่ด้วยดีไหม
พี่พูดจริงๆนะ
พี่พูดจริงๆจ้ะพี่ไม่ได้โกหกนะ
พี่สัญญากับก้านตองก่อนนะจะรักก้านตองเพียงแค่คนเดียว ต้องกลับมาขอก้านตองแต่งงานด้วยนะ
ได้สิพี่ขอเวลา3 เดือน